กับผม อาจารย์วรวิทย์ บารู ประชาชาติเขตหนึ่งปัตตานีนะครับจากการที่รัฐบาลได้ตั้งงบประมาณไว้ในปีหกแปดนี่นะครับจำนวน สามล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อย ล้านบาทแล้วก็เป็น งบประมาณซึ่ง ในลักษณะของการขาดดุล ผมขออนุญาตเจาะลงไปที่งบประมาณบูรณาการที่เกี่ยวข้องกับสบตจังหวัดชายแดนภาคใต้การขับเคลื่อน การแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งมีงบประมาณ ห้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ดจุดเก้า ล้านบาทนี่นะครับโดยมีจุดมุ่งหมายให้ประชาชน มีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินถ้าเปรียบเปรียบเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ลดลง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็ไปเชื่อมโยงกับงบประมาณที่ในโครงการต่างๆ ที่ ได้ลดลงตามสถานการณ์ของเหตุการณ์ด้วยนั่นก็คือ ในโครงการอำนวยความยุติธรรมและการเยียวยานี้ได้ลดลง ค่อนข้างเยอะ หกสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ได้ รับการยืนยันว่าสถานการณ์ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ในขณะนี้ได้ได้ลดลง ถ้าเทียบกับปี หกสิบ เนี่ยนะครับจำนวนเม็ดเงินที่ลดลงตรงนี้เราน่าที่จะไปใช้เพื่อการขับเคลื่อน การพัฒนา จากการที่ท่านนายกได้ลงไปผู้นำสูงสุดของประเทศได้ลงไปในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ในลักษณะของธุรกิจที่เป็นธุรกิจบนฐานวัฒนธรรม ได้เกิดขึ้นมากมาย มันไม่เพียงแต่ส่งเสริมเพียงแค่คนในพื้นถิ่นเท่านั้น นับเป็นพันล้านบาทที่ในช่วงเทศกาล วันตรุษอดิลฟิตรีที่ผ่านมาที่เงินจำนวนนี้เนี่ยนะครับได้รับการยืนยันจากสินค้าที่นำเข้าจากมาเลเซียเป็นเครื่องนุ่งเครื่องแต่งกายเครื่องนุ่งห่มทั้งสตรีและก็สุภาพบุรุษเป็นพันล้านนะครับวันก่อนที่ท่านนายกลงไปที่ต้องขอขอขอบคุณท่านมุมมองในบริบทที่การพัฒนาบนฐานวัฒนธรรมท่านไปเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์อัลกุรอาน เราสามารถที่จะเอาวัฒนธรรมจุดนี้ ไปเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่จะเชื่อมโยงกับนานาประเทศที่เป็นประเทศมุสลิม เส้นเลือดใหญ่เศรษฐกิจของจังหวัดปัตตานี ยะลานราธิวาสนั้นก็คือการประมงโดยเฉพาะอย่างยิ่งประมงที่ปัตตานี ท่านมีแนวคิดในการที่จะให้ปัตตานีนะครับเป็นตลาดกลางสินค้าสัตว์น้ำเป็นศูนย์กลางแล้วก็ต้องการที่จะให้ปัตตานีเนี่ย ผลปูในเรื่องของคานเรืออู่ซ่อมเรืออู่เซาะสร้างเรือขึ้นมาถ้าหากว่าแนวคิดของรัฐบาล ที่จะทำให้ปัตตานีเป็นศูนย์กลางก็สามารถที่จะเอาเชิญชวนเรือจากจังหวัดสงขลานครศรีธรรมราชลงไปในประมาณ ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย ลำได้สิ่งเหล่านี้เป็นองค์ประกอบที่อยากจะให้ผู้นำประเทศแล้วก็ ผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้ไปดูเพื่อ ไปสู่การเปลี่ยนพื้นที่ที่มีความขัดแย้งนี้ไปสู่เป้าหมายของการพัฒนาในปี ห้าห้า เนี่ยสัดส่วนคนจนเนี่ยนะครับอยู่ที่ สี่สิบหกจุดแป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะปัจจุบันปีหกห้านี่นะครับ ยี่สิบสี่จุดสองสามเปอร์เซ็นต์ ในจังหวัดปัตตานียะลานี่นะครับจากเดิมนั้น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือ สิบเจ็ด นราธิวาสจาก สี่สิบสอง เหลือ สิบเก้า ก็ยังสูงอยู่ถ้าเทียบกับระดับประเทศทั่วราชอาณาจักรจะมีอยู่เพียงแค่ ห้าจุดสี่ห้า ในปี สองห้าห้าห้า เพราะฉะนั้นเหล่านี้ถ้าหากว่าเราเปลี่ยนแปลงพื้นที่ที่มีความขัดแย้งยาวนานนี้ด้วยการระดมโครงการใหญ่ๆเข้าไป นะครับผมเชื่อว่าจะสามารถแก้ไขปัญหา จากภาพเดิมๆเพราะโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ลดลงมาเนี่ยก็สามารถที่จะระดมงบประมาณไปสู่ส่วนนี้เพื่อการพัฒนาและก็เปลี่ยนแปลง
ต่อไปท่านวรวิทย์ บารูเชิญครับ
เรียนท่านประธาน ที่เคารพ และสมาชิกผู้มีเกียรติทุกท่านครับกับผม อาจารย์วรวิทย์ บารู ประชาชาติเขตหนึ่งปัตตานีนะครับ จากการที่รัฐบาลได้ตั้งงบประมาณไว้ในปีหกแปดนี่นะครับจำนวน สามล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อย ล้านบาท แล้วก็เป็น งบประมาณซึ่ง ในลักษณะของการขาดดุล อย่างไรก็ตามนะครับงบประมาณในจำนวนนี้ เนื่องจากว่ากับระยะเวลาที่ได้รับการจัดสรรผมขออนุญาตเจาะลงไปที่ งบประมาณบูรณาการที่เกี่ยวข้องกับสบตเกี่ยวข้องกับจังหวัดชายแดนภาคใต้ นะครับจากการที่ ท่าน นายกได้พูดในคำแถลงในตอนที่เปิดนะครับ ท่านบอกว่าการขับเคลื่อน การแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งมีงบประมาณ ห้าพันเจ็ดร้อย ห้าพัน เจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ดจุดเก้า ล้านบาทนี่นะครับ เพื่อให้ประชาชนโดยมีจุดมุ่งหมายให้ประชาชน มีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน นะครับ แล้วก็เหตุการณ์ความรุนแรงก็ลดลง เป็นจำนวนถ้าเปรียบเปรียบเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ลดลง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็ไปเชื่อมโยงกับงบประมาณที่ในโครงการต่างๆ ที่ ได้ลดลงตามสถานการณ์ของเหตุการณ์ด้วย นั่นก็คือ ในโครงการอำนวยความยุติธรรมและการเยียวยานี้ได้ลดลง ค่อนข้างเยอะ หกสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ จาก จาก หมื่น ห้าพันกว่าล้านนี่ก็จะเหลือเพียงแค่ ห้าพันล้านนะครับซึ่งเป็นการลดลงตรงนี้ก็เป็นการดีใจที่ เราสามารถ ได้รับการยืนยันว่าสถานการณ์ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ในขณะนี้ได้ได้ลดลง ถ้าเทียบกับปีหกสิบเนี่ยนะครับลดลงประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นหน่วยจำนวนเม็ดเงินที่ ลดลงตรงนี้เราน่าที่จะไปใช้เพื่อการขับเคลื่อน การพัฒนา ผมอยากจะ เชิญชวนพวกเรานะครับมาคิดร่วมกันในการแก้ไข ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้โดยการเปลี่ยนแปลงพื้นที่ ที่มีความขัดแย้งนี้ซึ่งมีระยะเวลายาวนาน ไปสู่การพัฒนาและสร้างความภาคภูมิใจให้เกิดขึ้นแก่พี่น้องประชาชน มีหลายส่วน ที่ เราต้องยอมรับนะครับว่า จากการที่ท่านนายกได้ลงไป นะครับ ผู้นำสูงสุดของประเทศได้ลงไปในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ในลักษณะของธุรกิจที่เป็นธุรกิจบนฐานวัฒนธรรม ได้เกิดขึ้นมากมาย มันไม่เพียงแต่ส่งเสริมเพียงแค่คนในพื้นถิ่นเท่านั้น นับเป็นพันล้านบาทที่ในช่วง เทศกาล วันตรุษอดิลฟิตรีที่ผ่านมา ที่เงินจำนวนนี้เนี่ยนะครับ ได้รับการยืนยันจาก สินค้าที่นำเข้าจากมาเลเซียเป็นเครื่องนุ่งเครื่องแต่งกายเครื่องนุ่งห่มทั้ง สุภาพสตรีแล้วก็สุภาพบุรุษเป็นพันล้านนะครับ วันก่อนที่ท่านนายกลงไป ที่ต้องขอขอขอบคุณท่านมุมมองในบริบทที่การพัฒนาบนฐาน วัฒนธรรม ท่านไปเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์อัลกุรอาน นะครับถ้าจะพูดในปัจจุบันก็คือเราสามารถที่จะเอาวัฒนธรรมจุดนี้ ไปเป็น ซอฟต์พาวเวอร์ที่จะเชื่อมโยงกับนานาประเทศที่เป็นประเทศมุสลิม ท่านได้บอกว่าทำไมเราจะเพียงเพียงแค่ให้ พี่น้องประชาชนไปดูชมในพิพิธภัณฑ์แค่นั้นทำไมไม่ให้ แหล่งพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ อัพขึ้นมาในลักษณะของการที่ สามารถที่จะซ่อม ชำไอ้อัลกุรอานที่ชำรุดเนี่ยจากทั่วโลกนะครับก็มาซ่อมที่นี่นับเป็นแนวทางที่ได้รับการชื่นชมจนกระทั่งขณะนี้นะครับที่พี่น้องในจังหวัด จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ต้องอยากจะเห็นที่มองทะลุในเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ที่สามารถที่จะยกระดับของประเทศในเรื่องของธุรกิจได้นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับอีกหลายส่วน จากการที่ รอง นายกภูมิธรรมได้ลงไป ที่ปัตตานีท่านได้มองนะครับซึ่งผมก็เคยพูดที่ตรงนี้นะครับว่า เส้นเลือดใหญ่เศรษฐกิจของจังหวัดปัตตานี ยะลานราธิวาสนั้นก็คือการประมงโดยเฉพาะอย่างยิ่งประมงที่ปัตตานี ท่านมีแนวคิดในการที่จะ ให้ ปัตตานีนะครับเป็นตลาดกลางสินค้าสัตว์น้ำเป็นศูนย์กลางแล้วก็ต้องการที่จะให้ ปัตตานีเนี่ย ฟื้นฟูในเรื่องของคานเรืออู่ซ่อมเรืออู่ สร้างเรือขึ้นมาซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เรามีองค์ความรู้ ที่มากมายและเกินกว่าพวกที่ อยู่ข้างเคียงกับประเทศเราอย่างเช่นมาเลเซียหรืออินโดนีเซียคนเหล่านี้ต้องมาซ่อมต้องมาอาศัย ที่ของเรานะครับคือในจังหวัดปัตตานีเพื่อการซ่อมสร้าง เรือของตัวเองเมื่อเกิดการเสียหายนะครับเหล่านี้ขณะนี้สภาก็มีการแต่งตั้งคณะกรรมการวิสามัญเพื่อที่จะ แก้ไขพรบแก้ไขพรก สองห้าแปดนะครับสองห้าห้าแปดที่เกี่ยวข้องกับ ไอ ยู ยู เนี่ยซึ่งเป็นนิมิตหมายที่จะทำให้ เศรษฐกิจ ในจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย โดยเฉพาะอย่างยิ่งปัตตานีกลับคืนสู่สภาวะซึ่ง ในลักษณะเดิมนั้นนะครับมันเชื่อมโยงอย่างกับ หลายอย่างที่ ปัตตานีนะครับถ้าหากว่า ตลาดกลางสินค้าสัตว์น้ำนี่นะครับได้เกิดขึ้นก็จะมีเรือจาก ประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยเข้ามา แล้วก็ขณะนี้ท่านทราบไหมครับว่า เรือที่มีอยู่เป็นพันลำนะฮะก็เหลือประมาณไม่เกินสามร้อยลำผมได้พูดคุยกับ ทาง ชาวประมงนะฮะผู้ประกอบการทางด้านเรือเนี่ยครับท่านบอกว่าถ้าหากว่าแนวคิดของรัฐบาล ที่จะทำให้ปัตตานีเป็นศูนย์กลางก็สามารถที่จะ เอา เชิญชวนเรือจากจังหวัดสงขลานครศรีธรรมราชลงไปในประมาณ ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อยลำได้แต่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ การขุดลอกร่องน้ำ นะครับซึ่งทาง กรมเจ้าท่าเนี่ยได้ขอผมทราบว่าได้ขอหลายปีเพราะว่าสภาวะของแม่น้ำปัตตานีนะครับที่มันมีอยู่ร่องน้ำเพียงแค่สี่เมตรเนี่ยมันจะไม่พอไม่สามารถที่จะสวนทางกันได้ ทำให้โอกาสต่างๆน้อยลงนะครับเรือเกิดการเสียหายเนี่ยก็ ที่คนที่เราอยากจะเชิญเข้ามาเขาก็ไม่อยากจะมา มันองค์ประกอบเหล่านี้รวมทั้งไอ้ท่าเรือประมงที่ตั้งไว้เฉยๆสร้างเสร็จแล้วแต่ไม่ได้รับการ ใช้ เพราะว่าเกิดกรณีของไอ้พรกห้าแปดนี้เช่นเดียวกันก็เลยร้างไว้สิ่งเหล่านี้เป็นองค์ประกอบที่อยากจะให้ผู้นำประเทศแล้วก็ ผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้ไปดูเพื่อไปสู่การเปลี่ยนพื้นที่ที่มีความขัดแย้งนี้ไปสู่เป้าหมายของการพัฒนาเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าเราดูสิบปีตลอดสิบปีที่ผ่านมา ตั้งแต่ปีห้าห้าจนกระทั่งปีหกห้าเนี่ยนะครับเปอร์เซ็นต์ของคนประชาชนที่ยากจน เปลี่ยนแปลงถึงแม้ว่าจะเป็นครึ่งหนึ่งแต่ใช้เวลาตั้งสิบปีตัวอย่างเช่นว่า ในปีห้าห้าเนี่ย สัดส่วนคน คนจนเนี่ยนะครับอยู่ที่ สี่สิบหกจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในขณะปัจจุบันปีหกห้านี่นะครับ ยี่สิบสี่จุดสองสามเปอร์เซ็นต์ ในจังหวัดปัตตานียะลานี่นะครับก็ จากเดิมนั้น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือ สิบเจ็ด นราธิวาสจาก สี่สิบสอง เหลือ สิบเก้า ก็ยังสูงอยู่ถ้าเทียบกับระดับประเทศทั่วราชอาณาจักรจะมีอยู่เพียงแค่ ห้าจุดสี่ห้า ในปี สองห้าห้าห้า เพราะฉะนั้นเหล่านี้ถ้าหากว่าเราเปลี่ยนแปลง พื้นที่ที่มีความขัดแย้งยาวนานนี้ด้วยการระดมโครงการใหญ่ๆเข้าไป นะครับผมเชื่อว่าจะสามารถแก้ไขปัญหา จากภาพเดิมๆเพราะโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ลดลงมาเนี่ยก็สามารถที่จะระดมงบประมาณไปสู่ส่วนนี้เพื่อการพัฒนาและก็เปลี่ยนแปลงสภาพที่มันเป็นสภาพที่ หลายประเทศหรือคนต่างชาติที่มองว่าพื้นที่นี้ไม่น่าที่จะเป็นพื้นที่ที่น่าลงทุนมันจะกลับไปสู่แต่ว่ารัฐบาลต้องนำจากการที่นายกลงไปเนี่ยนะครับสิ่งหนึ่งนะฮะก็เกิดขึ้นมาก็คือโครงการ ศูนย์อัจฉริยะเพื่ออุตสาหกรรมฮาลาล ซึ่งมันเป็นโอกาสที่ดีมากในทางจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยนะครับเพราะว่าโดยสภาพการติดต่อโดยสภาพทางด้านวัฒนธรรมภาษาอะไรต่างๆเหล่านี้มันเกื้อหนุนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าสิ่งเหล่านี้ได้รับการจัดได้รับการสนับสนุนเปลี่ยนแปลงแล้วก็ให้งบในการพัฒนามากขึ้นแต่ที่เพราะว่างบในการ ในการความมั่นคงนั้นเราก็ ก็ไม่ได้ สำคัญมากมาย ก็คงไว้เหมือนเดิมเพียงแต่ว่าเราเพิ่มงบประมาณทางด้านการพัฒนาให้มากขึ้น แล้วก็สิ่งต่างๆที่เป็นปัญหามันก็จะได้รับการแก้ไขขอบคุณครับท่านประธานครับ